สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูการออกแบบแก้ไขปัญหาอากาศร้อนในโกดังขนาดกลางกันครับ นี่ที่เห็นเป็นลูกหมุนครับ เราจะเอาพัดลมเป่าใต้ลูกหมุนแล้วดูดความร้อนออกทางหลังคาไปเลย แต่วิธีนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่ได้ผลด้วย เนื่องจากว่าวิธีนี้จะได้ผลก็คือหลังคาต้องต่ำครับ ไม่เกินสามเมตร ที่เห็นนี่ลูกหมุนนี่ก็มีจำนวนน้อยแล้วหลังคาสูงด้วยนะครับ เราจึงต้องเปลี่ยนวิธีหาทางที่จะติดตั้งพัดลมระบายอากาศออกตามช่องต่างๆ ทางผนังไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นระบบไฟสามเฟสนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไฟจำไฟจากจุดนี้ ติดตั้งพัดลมบริเวณด้านกว้างของทางโกดังหรือทางอาคารนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่มีฝุ่นละอองจากการ ซี เอ็น ซีด้วยนะครับเราจะออกแบบให้
เดินไฟจากหลังขึ้นไป นั่งร้านสองชั้น
ฝุ่นนั้นออกทางพัดลมไปเลยนะครับ เริ่มการติดตั้งครับ เตรียมตัวใส่มอเตอร์ให้กับพัดลมที่เราติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เห็นนี้ความกว้างของโรงงานอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร เราติดตั้งพัดลมระบายอากาศ ห้าสิบ นิ้วจำนวน สี่ เครื่อง ตัวใหญ่พอสมควรครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องควรระมัดระวังสำหรับการติดตั้งก็คือด้านนอกนี้เราต้องติดเรนฮูดด้วยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำฝนนั้นสาดเข้าโรงงานนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้วัตถุดิบเครื่องจักรเสียหายได้นะครับ อันนี้ต้องห้ามลืมนะครับ ต้องติดตั้งสำคัญมากๆเลยนะครับ หลายๆที่เนี่ยป้องกันเรื่องน้ำฝนรั่วไม่ได้ก็เพราะไม่ได้ติดสิ่งนี้นะครับ ต่อมาเป็นระบบไฟครับ อันนี้เราเป็นไฟสามเฟส เรามีอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วลัดวงจร มี overload breaker magnetic นะครับ ป้องกันไฟตกไฟเกิน อันนี้กระแสไฟที่ใช้พัดลมหนึ่งตัวเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ประมาณสักสามแอมป์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราทดลองเปิดดูจำนวนสองเครื่องนะครับ ที่เห็นสีเขียวนี่ฮะกำลังรันอยู่สองเครื่อง นี่ก็เป็นตู้ควบคุมจำเป็นต้องมีนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นไปตามมาตรฐานไฟฟ้านะครับ เราก็เดินแยกสวิตช์ใครสวิตช์มันเปิดปิดทีละตัวเลยนะครับ นี่เราก็ลองเปิดสี่ตัวดูเย็นฉ่ำครับ ติดไปแล้วไม่ผิดหวังครับ เราออกแบบมาเนี่ยให้พอดีกับพื้นที่พัดลมระบายอากาศนี่ถ้าติดน้อยก็ไม่ได้ผลนะครับ ต้องติดให้มันอยู่ระดับที่ระบายอากาศได้ดีที่สุดนะครับ ประมาณสัก หกสิบ Air Change นะครับอัตราการไหลของอากาศเนี่ยเพื่อสู้กับความร้อนของเมืองไทยเรา แล้วไหนจะมีความร้อนเกิดจากเครื่องจักรแล้วการสะสมตัวในโรงงานอีกนะครับ ก็เป็นอันว่าพื้นที่นี้แก้ไขปัญหาอากาศร้อนเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ลมที่เข้ามาก็เป็นลมเย็นที่อยู่ด้านนอก อุณหภูมิไม่ได้ลดเลยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเราเอาลมข้างนอกนะครับ เข้ามาเติมในห้องนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยต้องขออภัยครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยเรื่องติดไปแล้วมันลดอุณหภูมิได้เท่าไหร่ ลมเข้าลมออกจะติดยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สะดวกเป็นทางไลน์นะครับ บางทีตอบเมลแล้วตอบไม่ทันนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดหรือท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบพระคุณครับ